เคยไหมที่คิดว่าความสำเร็จต้องมาจากความสามารถของคนใดคนหนึ่งเท่านั้น วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกว่าทำไมการรวมจุดแข็งที่แตกต่าง ถึงเป็นกุญแจสำคัญ สู่การสร้างนวัตกรรม และความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่กว่า
สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เพราะชีวิตคือชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมพีทครับ
และแพมค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยให้เราสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินคาดเลยนะคะ นั่นก็คือ Synergize หรือการผนึกพลังร่วมค่ะ
โอ้โห แพม ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะ Synergize เนี่ย คือปรากฏการณ์ที่1บวก1ไม่ใช่แค่ 2 แต่เป็นมากกว่านั้นใช่ไหมครับแพม
ใช่เลยค่ะพีท Synergize ไม่ใช่แค่การทำงานร่วมกันธรรมดาค่ะ แต่มันคือการทำงานที่เน้นการใช้ประโยชน์จากความแตกต่างของแต่ละฝ่าย เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เหนือกว่า ในทางคณิตศาสตร์ Synergize คือภาวะที่1บวก1มากกว่า 2 ค่ะ
เหมือนเราต้องนำจุดแข็งที่แตกต่างกันมารวมกันใช่ไหมครับ แล้วแก่นแท้ของ Synergize เนี่ยคืออะไรครับ
แก่นแท้ของ Synergize คือการเติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะพีท เป็นการนำจุดแข็งที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคล หรือหน่วยงานมาประกอบกันเพื่อปิดจุดอ่อน นอกจากนี้ยังช่วยให้เรามองเห็นมุมมองที่หลากหลาย เมื่อผู้คนที่มีประสบการณ์และภูมิหลังที่แตกต่างกันมารวมตัวกัน พวกเขาจะมองปัญหาจากมุมที่หลากหลาย ซึ่งนำไปสู่ทางออกที่รอบด้านและสร้างสรรค์กว่าเดิมค่ะ
จริงครับ ยิ่งมีความแตกต่าง ก็ยิ่งเกิดไอเดียใหม่ๆ แล้วข้อ 3 ล่ะครับ
ข้อ 3 คือ นวัตกรรมที่เกิดจากความขัดแย้งเชิงบวกค่ะ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา สามารถกระตุ้นให้เกิดการคิดวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง และนำไปสู่ไอเดียที่เหนือกว่า นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มแรงจูงใจที่เพิ่มขึ้นด้วย การทำงานเป็นทีม และเห็นว่าความพยายามของเราเป็นส่วนหนึ่งของผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า สร้างแรงจูงใจและความผูกพันที่แข็งแกร่งค่ะ
โอ้โห ได้ประโยชน์ทั้งในแง่ของผลลัพธ์ และแรงจูงใจเลยนะ แล้วแพมมีตัวอย่างการ Synergize ในบริบทต่างๆ ให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อย่างในธุรกิจและบริหารนะคะ ถ้าบริษัทเทคโนโลยีที่เก่งด้านฮาร์ดแวร์ A ควบรวมกับบริษัทที่เก่งด้านซอฟต์แวร์ B จะทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบที่ครองตลาดได้ ซึ่งไม่สามารถทำได้โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงลำพังค่ะ
อืม เหมือนเป็นการรวมจุดแข็งเข้าด้วยกันเลยนะ แล้วในชีวิตส่วนตัวและความสัมพันธ์ล่ะครับ
อย่างในชีวิตคู่นะคะ สามีที่เก่งด้านการวางแผนการเงิน กับภรรยาที่เก่งด้านการสร้างบรรยากาศในบ้าน เมื่อทำงานร่วมกันจะทำให้ครอบครัวมีทั้งความมั่นคงทางการเงิน และความสุขทางอารมณ์ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบค่ะ หรืออย่างการเรียนรู้ การร่วมกันเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนร่วมชั้น จะทำให้ทุกคนเข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้ง และรวดเร็วกว่าการเรียนคนเดียวค่ะ
โอ้โห เป็นการนำ Synergize มาใช้ในทุกมิติของชีวิตเลยนะ แล้วเราจะสร้าง Synergize ในการทำงานได้ยังไงบ้างครับ แพมมี 3 วิธีมาฝากไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ การสร้างภาวะ1บวก1มากกว่า 2 ต้องอาศัยการเป็นผู้นำที่เปิดกว้างและมีสติค่ะ และนี่คือ 3 วิธีสร้าง Synergize ในการทำงาน วิธีแรกคือ แสวงหาความแตกต่างก่อนความเห็นพ้องค่ะ ในขั้นตอนการระดมสมอง จงให้ความสำคัญกับการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และขัดแย้งอย่างเปิดใจ ก่อนที่จะรีบสรุปหาข้อสรุปที่ทุกคนเห็นด้วยค่ะ
เหมือนต้องกล้าที่จะรับฟังความขัดแย้งเชิงสร้างสรรค์ใช่ไหมครับแพม แล้ววิธีที่ 2 ล่ะครับ
วิธีที่ 2 กำหนดเป้าหมายร่วมที่ยิ่งใหญ่กว่า สร้างเป้าหมายที่ใหญ่พอจนไม่มีใครสามารถบรรลุได้ด้วยตัวเอง เป้าหมายนี้จะบังคับให้ทุกคนต้องพึ่งพาอาศัย และใช้จุดแข็งของกันและกันค่ะ
อันนี้ดีมากเลยครับ ทำให้ทุกคนต้องทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แล้ววิธีที่ 3 ล่ะครับ
วิธีที่ 3 ฝึกการฟังเชิงรุกและให้เกียรติค่ะ ใช้ active listening เพื่อเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ตัดสิน และให้เกียรติในความเชี่ยวชาญของแต่ละคนอย่างแท้จริงค่ะ Synergize จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้คนรู้สึกปลอดภัย ที่จะแสดงความคิดเห็นที่แท้จริงออกมาค่ะ
โอ้โห ทั้ง 3 วิธีนี้คือสุดยอดมาก ๆ เลยนะครับแพม ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะได้แนวทางในการนำ Synergize ไปใช้เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กันแล้วนะครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ คุณผู้ฟังทุกคน การ synergize เนี่ยไม่ใช่แค่คำศัพท์ทางธุรกิจนะคะ แต่มันคือปรัชญาที่ชวนให้เราเชื่อในพลังของการเติมเต็ม และตระหนักว่าเราจะเก่งที่สุดได้ก็ต่อเมื่อเราทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีสติและเปิดใจค่ะ
สำหรับวันนี้ผมพีท
และแพมค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ